นี่คือเคสจากแบรนด์ Benks นะครับ แล้วถ้านับเรื่องความเท่ ความสวย แล้วก็feeling การจับในมือเนี่ย ผมให้มันเป็นหนึ่งใน top สาม เคสโทรศัพท์ที่ผมเคยจับมาเลยอะวันนี้ผมเอามาให้ดู สาม รุ่นด้วยกันนะครับ พร้อมกับ Accessory MagSafe ที่ก็ทำมาจากวัสดุเดียวกันที่ทำให้ผมชอบเคสพวกนี้เนี่ยแหละ อันแรกเรามาเริ่มกันที่รุ่นที่ผมชอบที่สุดครับ มันคือ Benks Armor Grid Armor Air นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเคสนี้เนี่ยมันเป็นเคสประเภทบางเบานะ ซึ่งมันจะเน้นเรื่อง feeling การจับถือครับ ที่ด้วยความที่ตัวเคสมันบางมากๆเนี่ยมันแนบไปกับตัวเครื่องเปล่าครับทำให้เวลาจับอยู่ในมือมันแทบจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ใส่เคสอยู่เลยนะ อย่างตัวนี้สำหรับ iPhone สิบเจ็ด Pro ไซส์ธรรมดาที่ไม่ใช่ สิบเจ็ด Pro Max เนี่ยน้ำหนักเขาบอกไว้ว่าอยู่ที่ สิบเก้า กรัมเท่านั้นนะ ซึ่งบอมลองชั่งเนี่ยก็ประมาณนั้นจริงๆครับ ซึ่งมันแทบจะทำให้ไม่เพิ่มน้ำหนักตัวเครื่องขึ้นมาเลยนะ เมื่อเทียบกับเคสรุ่นอื่นๆอ่ะหรือว่ามันก็เพิ่มขึ้นมาน้อยกว่ารุ่นอื่นๆมากๆ ซึ่งเคสอย่าง Benks Armor Grid Armor Air เนี่ยบอมแนะนำมากๆสำหรับใครที่ใช้ iPhone Air ครับ เพราะด้วยความที่ตัวเครื่องมันบางตัวเครื่องมันเบาเนี่ยถ้าเราใส่เคสหนาเคสหนักเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่รู้สึกถึงข้อดีที่ดีที่สุดของ iPhone Air ถูกปะแล้วการที่ตัวเคสมันบางแล้วก็เบาขนาดนี้ได้เนี่ยมันเป็นเพราะวัสดุที่เขาเลือกใช้ในเคสทั้ง สาม รุ่นที่ผมเอาให้ดูวันนี้นะ ซึ่งก็คือ Kevlar ครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อ Kevlar หรือว่าดูปอง Kevlar มาอยู่แล้วถูกปะมันคือชื่อยี่ห้อของ Aramid Fiber ครับ Kevlar เนี่ยมันคือ Para Aramid Fiber ครับ แล้วจุดเด่นของมันเลยเนี่ยคืออัตราส่วนระหว่างน้ำหนักกับความแข็งแรงครับ ลองนึกดูว่าถ้าเราทำเคสที่มันบางขนาดนี้ด้วยวัสดุอย่างเช่นพลาสติกอะไรเงี้ยมันคงจะหักง่ายหรือว่าแตกง่ายถูกปะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Kevlar มันทำให้เราไม่ compromise เรื่องความแข็งแรงไปครับ แล้วเรื่อง feeling การจับถือในมือของวัสดุนี้เนี่ยคือมันแบบรู้สึกพรีเมียมมากอะแล้วเขาเคลือบสาร coating ที่ทำให้ไม่เห็นรอยนิ้วมือ แล้วก็เห็นพวกคราบสกปรกมาด้วยนะ ซึ่งบอมลอง test แล้วเนี่ยซึ่งบอมเป็นคนที่ปกติมือมันมากเพราะหน้าบอมมันนะ แล้วมันแบบไม่มีรอยจริงๆอะคือ Kevlar มันเป็นวัสดุที่ดีครับ แต่ว่า challenge ต่อไปเนี่ยมันคือเรื่องหน้าตาของมันนะ พอพูดถึงคำว่า Kevlar เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงลายเนี่ยถูกปะเพราะด้วยความที่มันเป็นวัสดุที่ถักทอมันต้องทำลายทำสีจากการถักทอของวัสดุครับ ซึ่งในรุ่นนี้บอมว่าเขาทำลายออกมาได้สวยนะ คือดูแล้วก็จับถือในชีวิตจริงเนี่ยมันสวยกว่าในรูปมากนะ มันเป็นรูปเลขาคณิตแบบที่ถักออกมาแล้วแบบดูมีระเบียบ แต่ว่าก็ยังดูมีอะไรอยู่อะซึ่งมันมีสีสีให้เลือกครับ แล้วบอมคิดว่ามันสวยทุกสีเลยนะ แต่ว่าเชื่อป่าว่าสีโปรดของบอมเนี่ยไม่ใช่สีดำนะในรุ่นนี้ผมชอบตัวสีส้มมากที่สุดครับ คือเขาบอกว่ามันเป็นสีส้ม แต่บอมว่ามันออกแบบแดงๆมากกว่านะ ซึ่งมันก็สวยเลยครับ แล้วรองลงมาเนี่ยมันคือสีน้ำเงินครับที่บอมชอบ แปลกปะไม่ใช่สีดำอะคือน้ำเงินเนี่ยมันก็เป็นเฉดน้ำเงินที่ดูดีครับ ซึ่งทั้งสองสีนี้เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะดูคุมโทนเข้าไปอีกนะ ถ้าใช้กับ iPhone สิบเจ็ด Pro สี Dark Blue กับ Cosmic Orange อะซึ่งมันก็น่าจะทำมาสำหรับ สอง สีนั้นด้วยครับ แต่ว่าใครที่ใช้ สิบเจ็ด Pro สี Silver เหมือนบอมเนี่ยบอมว่าใส่กับเคสทั้ง สี่ สีแล้วก็สวยทั้ง สี่ สีเลยนะบอมว่ามันเข้าได้กับทุกสีอะตรงกรอบรอบกล้องเนี่ยจะยกสูงขึ้นมากว่าตัวเลนส์นะทำให้วางบนโต๊ะเนี่ย ก็จะไม่โดนขูดขีดตรงตัวเลนส์กล้องครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบเปิดปุ่มแล้วก็ตัว Camera Control ครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะมีชิ้นปิดไว้ป้องกันครับ แล้วที่อยาก point out ให้ดูด้วยเนี่ยมันคือตรงร่องๆอันนี้ สอง อันครับ คือดีไซน์ร่องอันนี้เนี่ยผมว่ามันช่วย สอง อย่างเลยนะ อย่างแรกคือการถอดใส่ครับ ใครที่เคยใช้เคสประเภทนี้เนี่ยจะรู้ว่ามันถอดค่อนข้างยากนะครับ ด้วยความที่มันแบบถักออกมาเป็นชิ้นเดียวอะ get ปะทำให้เวลาถอดเนี่ยมันต้องถอดออกมาทั้งชิ้น แต่ด้วยความที่ตัว Benks Armor Grid Armor Air เนี่ยมันทำร่องอย่างนี้ไว้ให้อะเวลาถอดมันจะมีความแบบยืดหยุ่นได้นิดนึงครับทำให้มันถอดง่ายขึ้นกว่าเคสอื่นๆในประเภทเดียวกันนะ แล้วอย่างที่สองเนี่ยมันคือเรื่องการป้องกันตอนตกครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยถูกปะว่าเคสบางขนาดนี้เนี่ยเวลาทำตกแล้วมันจะป้องกันการกระแทกได้แค่ไหน ไม่ต้องห่วงครับบอมลองมาให้แล้ว ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจเอาไปลอง drop test นะครับ แต่ว่ามันแบบเผลอทำโทรศัพท์ตกจริงๆอะผลลัพธ์อย่างที่เห็นนะครับก็คือทั้ง สี่ มุมเนี่ยมันโดนไปหมดเลยนะ แต่ว่าตัวเครื่องเปล่าๆเนี่ยไม่เป็นไรครับ แล้วถ้ามาดูตรงร่องที่บอมบอกไปเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนรับแรงกระแทกไปเหมือนกันนะ คือถ้ามันเป็นชิ้นเดียวกันแบบไม่มีร่องตรงนี้เนี่ยบอมว่าแรงกระแทกอ่ะมันจะเข้าไปถึงตัวเครื่องมากกว่านี้อ่ะแล้วลายของตัวเคสหลังจากทำตกไปเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนบอมทำตกเนี่ยมันเป็นแบบพื้นหินแบบซึ่งมีกรวดๆหน่อยนะ ซึ่งหน้าตามันไม่แย่เลยครับ ถ้าเทียบกับในหัวที่บอมคาดหวังไว้อะเพราะว่ามันทำตกแรงพอสมควร แต่ที่สำคัญเลยสำหรับการใช้กับเคสนี้เนี่ยก็คือต้องติดฟิล์มกระจกไว้ด้วยนะ เพราะว่าฟิล์มกระจกของบอมเนี่ยก็คือแตกไปเลยนะ ถ้าไม่ติดฟิล์มกระจกไว้เนี่ยก็น่าจะถึงตัวเครื่องนะครับ คือตอนแรกผมคิดว่าตัวเครื่องอาจจะไม่รอดแล้วนะ แต่ว่า Benks Armor Grid Armor Air เนี่ยนอกจากสวยบางแล้วมันยังแอบป้องกันได้นิดนึงด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ test ระบบเนี่ยเขาก็มีรุ่นที่มันป้องกันได้ดีกว่ารุ่นนี้นะ ซึ่งก็คือ Benks Montage Kevlar Armor Pro ครับ รุ่นนี้จะเป็นเคสที่ปกคลุมรอบเครื่องแล้วครับ ตัวปุ่มเนี่ยก็จะถูกปกป้องไว้ ตัว Camera Control ก็จะถูกปกป้องไว้เช่นกันครับ ในขณะที่แผ่นหลังของมันเนี่ยยังทำมาจาก Kevlar เหมือนเดิม ซึ่งเขาก็ใช้ลวดลาย Kevlar หลาย ๆ แบบเอามาแปะต่อ ๆ กันนะครับทำให้มันดูแตกต่างมากกว่า Kevlar ธรรมดาที่บอมบอกไปว่ามันอาจจะแบบดูคุ้นชินแล้วก็ดูน่าเบื่อไปหน่อย รุ่น Armor Pro เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการป้องกันมากกว่ารุ่น Armor Air ก็คือรุ่นก่อนหน้านี้ อาจจะแบบกลัวใจตัวเองว่าแบบ <laughs> เผลอทำโทรศัพท์ตกบ่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ได้บางแล้วก็ไม่ได้เบาเหมือนกับ Armor Grid Armor Air ครับ น้ำหนักของรุ่นนี้สำหรับ iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบสอง กรัมครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่เลยครับ แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็หนักกว่ารุ่นที่เน้นเรื่องความบางแล้วก็เรื่องความเบานะ แล้วคือถึงแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะคลุมตัว Camera Control ไป แต่ว่าตัวชิ้นที่เอามาใส่ตรงเคสอะมันถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะ แทบจะความรู้สึกเหมือนกับตอนใช้ Camera Control แบบเครื่องเปล่าๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเลื่อนหรือว่าฟังก์ชันกดครึ่งเนี่ยก็จับ sensitivity ได้ดีครับ ถัดไปเคสรุ่นที่สามเนี่ยมันคือรุ่น Armor Tint ครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับตัว Armor Grid Armor Air รุ่นแรกที่ผมโชว์ไปนะ แต่ว่าลายเนี่ยจะต่างกันไปครับ มันจะเป็นลายการถักที่เราค่อนข้างคุ้นเคยครับ ซึ่งมันก็คือเป็นลายเหมือนแบบตารางหมากรุกนะ แต่ว่าจะเน้นสี tint เข้าไปครับ อย่างตัวสีนี้เนี่ยจะเป็นสี gold ซึ่งก็คือสีทองนะ ก็จะเป็นการเพิ่มสีสันเข้าไปกับลาย Kevlar นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายสีให้เลือกเหมือนกัน สีทอง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะ ใครที่อยากได้เคสที่ลายเรียบๆหน่อยไม่ได้มีลายมากเหมือนกับตัว Armor Grid เนี่ย ตัว Armor Tint ก็ยังได้ความบางความเบาน้ำหนักที่ สิบเก้า กรัมเหมือนกับรุ่นนี้เลยครับ แต่ว่าจะเป็นลายที่ดูเรียบๆกว่านะ แล้วเคสทั้ง สาม รุ่นเนี่ยก็มาพร้อมกับวง MagSafe ที่แรงแม่เหล็กอะดูดได้ค่อนข้างดีเลยครับ ซึ่งจะมาใช้คู่กับเคสเนี่ยก็จะมีเป็น Benks Armor Pop Phone Grip and Stand นะครับลายของตัว Kevlar ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น Armor Grid เหมือนกับตัวเคสเลย ซึ่งมันเอามาแปะปุ๊บมันก็ดูคู่กันดีอะชิ้นนี้เนี่ยมันก็เป็นทั้ง grip แล้วก็ stand นะครับ ซึ่ง grip เนี่ยก็ช่วยให้เราไม่ทำโทรศัพท์หลุดมือง่ายๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ควรทำอะเหมือนกับที่บอมเผลอทำไปนะ แล้วก็ตัว stand เนี่ยก็สามารถดึงออกมาได้ แล้วก็หมุนรอบได้ครับ ก็จะใช้ตั้งโทรศัพท์เราได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยครับ Accessory อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันคือ Benks Armor Go Wallet Stand ครับ ซึ่งมันก็ตามชื่อนะ เป็นที่ใส่การ์ดพร้อมกับเป็น stand ครับ ลายข้างหลังเนี่ยก็เป็น Kevlar เช่นกัน ซึ่งมันก็มีให้เลือกหลายอันเอามาคู่กับเคสเราได้ครับ ข้างในเนี่ยก็จะใส่บัตรได้ประมาณ สาม ใบนะ แล้วเวลาอยากจะใช้เป็น stand เนี่ยก็แค่กางมันออกมาครับ แล้วมันก็ตั้งได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเช่นกันนะ เวลาเอาการ์ดเนี่ยก็ใช้นิ้วเลื่อนจากตรงรูของมันที่มีมาให้ข้างหลังได้เลยครับ ซึ่งตัว Armor Go Wallet Stand เนี่ยก็ อาร์ เอฟ ไอ ดี blocking ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวคนมาโจรกรรมข้อมูลจากการ์ดของเรานะ แต่ทุกชิ้นที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบอันไหนมากที่สุด หรือว่าคิดว่าอันไหนสวยมากที่สุดนะ แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยก็กดลิงก์ดูข้างล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ